ผิดค่ะใช่ค่ะ FC
เอาแล้วครับทุกคนครับนะ
นี่นะคะพี่เสือก็กำลัง
พระอินทร์พระพรหม
ด้วย
นะคะ
พระอินทร์พระพรหมก็ปรับไอ้มอด
ความที่ เราก็
อืม
อัญเชิญคุณเทวดา
ไม่รู้ประเพณี
กดยังยาย
เต็มอก
เดิมทีเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ก็มี
กดแล้วค่ะ
FC หลายคนก็
อัญเชิญพระมเทวาอากาศเทวารุก
นะโมตัสสะภะคะวะ
คอมเมนต์เข้ามาใน
เทวดา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ช่องครับว่า เสือเดิน ผิด ผิดแต่ต้องเดินขวา
ในแม่ให้เทียแม่ละออ
เพราะว่าต้องเวียนขวา
วันนี้เรา
คนเจ้า
ไม่ใช่เวียนซ้ายนะ
ก็มา
ธนพลดวงศรีบานโน
เวียนซ้ายนะครับ เพราะเมื่อเช้า
อยู่
เดินใหม่นะครับ
เวียนซ้าย
นอนโนนองซอกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เราเดินทางขวา
ขอให้ลูกช้างอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน มีแต่ความโชคดีในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
เอาเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณีช่วยปกปักรักษาลูก
เทพทั้งหกทั้งฟ้าทั้งดิน
อืม
ปกปักรักษาเอาคนเจ้าโน
เนาะสุขสบายเจรอยอืมตาบ้านกกอกบ้านกกตูมก็ช่วยปกปักรักษาลูกหลานนะ
เมียนความสนอสบายเด้อบาทสาธุ บาทยังนาต่อติด
อืมน่าหาย
บันน้อย
จะเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ลูกมาพักอาศัยอยู่ตลอดไปก็
วันนี้ก็เป็นคืนแรกที่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข อืม
อ่ะปรับชูกันเนาะ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ในการปรับ
จริงต้องมีรำสักเพลงนะนี่
ฮะ
รำเปิดเพลงมาพอสักเพลงนะ
เปิดโทรศัพท์เหรอ
ครับได้เปิดเบาๆสักเพลงหนึงนะนำเอาเขาเลือกเอาใจนะ
ใช่ใช่เบา
อ่า ต่อไปก็
หลังจากเดิน
เวียน
เวียนขวาจบแล้ว
เวียน
เดินใหม่เนาะนะเดินเวียนขวาใหม่นะทุกท่านนะฮะ
เวียนอ่ะ เดี๋ยวทำ
เพราะว่ามี FC ทักเข้ามาจำนวนมากว่า
มาหนูนะ เอ้าเดินกลับบ้านบอก
ทำไมถึงเวียนซ้ายนะฮะ เราก็ทำให้อ่า FC ที่รักและเป็นห่วงเราสบายใจเนาะนะฮะ
มา
ก็จะทำการเดินเวียนขวาสามรอบอ่ะทุกคนไปกันนะครับไป
ไป เอาเสือเดินก่อน
ๆป่ะ เจ้าของบ้านเดินก่อน
อายายสมนอายุเยอะนะเดินก่อนเขา
ยายสมอนเดินก่อน
อ่าเดินเลยครับพากันเดินเลยนะครับผมอ่าเดิน
เอายายเสือถือกล้องไอ้ยายสมอนถือนี่ให้เสือก็ได้อ่ะไป
อ้าว อายายสมนกับพี่แหละเดินเอา
ผู้หลักผู้ใหญ่โอเคนั่นแหละ
ต้องเดินสามรอบใช่ไหมครับ
อ่ะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมในงานก็จะเป็นสมอนชาแนลกับเฟื่องบุญชูชาแนลนะครับผมนะฮะ
น้องเสือพา เริ่มใหม่อีกรอบหนึงนะ
นี่นะคะเขา
นี่นะครับกำลังเดินนะครับ
เจตาตะออกคนนี้เอาไปจุกกลุ่มเนื้อ
เอ่อเวียนขวานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเวียนผิดนะครับ เมื่อเช้าเวอร์
อืม
เวียนซ้ายนะครับ
สิ่งใดที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ FC ทักมาเราก็ทำตามนะฮะจะได้สบายใจทั้งตัวตัวเจ้าของบ้านนะฮะคือพี่เสือเองแล้วก็ FC ที่ให้ความอ่า อนุเคราะห์นะให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยมานะครับ ขอบพระคุณ FC ที่น่ารักด้วยนะฮะที่รับชมจำนวนมากเลยเมื่อเช้าก็มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะมาร่วมแสดงความยินดีนะฮะยี่สิบสามสิบช่องเลยนะฮะพี่เสือก็ได้เข้าไปเห็นในอ่าคอมเมนต์ทุกช่องเลยนะครับผมนะฮะว่าอยากให้ทำใหม่นะฮะควรจะเวียนขวานะครับนะฮะ
ครับไปไหนมาครับผม
นี่นะครับ
อ๋อไปไหนพากันไปไหนครับเนี่ย
ขึ้นบ้านใหม่ครับ
มาคุณนะมา
อ๋อขึ้นบ้านใหม่นะโอ้ยังไงก็ขอให้มี
ครับ
มาหนูนะ
แรงมีแรงนะอยู่ดีอยู่ร่ำอยู่รวยได้บ้านใหม่เด้อ
ก็จะทำการนะฮะ เดินต่อนะฮะอันนี้รอบที่สองแล้วนะครับ ผมนะฮะนี่กำลังเดินต่อนะฮะ
เดินกี่รอบครับ
สามรอบ
อ่ะสามรอบครับผมนะฮะสามรอบนะครับ
สามรอบนะครับ
นะคะก็ยายสมอนเดินนำ.
แล้วนะคะอันนี้เป็นวันมงคลแล้วก็
นี่นะครับ ก็เป็นการเดิน
อ่าได้ช่วยแอดเสือเนาะ
เวียนเอาเลิกเอาชัยนะครับ
ในการเวียนเวียนนะคะ
นะครับ
ก็ขอให้แอดเสือมีความสุขความเจริญ
ครั้งครั้ง
นี่นะครับพี่เสือนะครับพี่เสือพาไป
นะคะ อยู่ก็ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขทั้งพี่มนาด้วยนะคะ
อืม
ใครที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะพออยู่
อืม
ก็อยู่ในห้องแถวเดียวกันเนาะ
อ่าเงินประเงินเมีย
อืมเงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
เนาะ
นะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้ออะตอนนี้ก็สองรอบแล้วนะฮะอะต่อรอบที่
เงินแสน
อ๋อสองรอบไปนะ
สาม
สองรอบแล้วครับรอบที่สาม
จ้า
พี่มนาเป็นแผนกนับนะฮะ
นะครับ
พี่มะนาวหนึ่งนับ
อันนี้รอบที่สามนะฮะ
รอบที่สามแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นการ
นี่นะ
อ่าท่านใดที่ได้รับชมคลิปเมื่อเช้านะฮะบรรยากาศ ก็จะเห็นเนาะนะฮะว่า เอ๊ะอ่าทำไมเดินวนซ้ายล่ะอะไรแบบนี้นะครับ ผมนะฮะก็ทำให้ถูกต้องเนาะนะหลายท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ให้คำคำแนะนำมานะครับ
คนจะมาเนาะ
ขึ้นบ้านใหม่ของพี่เสืออีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้
เสือเข้าบ้านเลย เข้า
รอบ
เดิน
บ้านเลย
ที่สามยังไม่ครบนะครับ
ผิดนะครับ
ต้องเดินอีกรอบหนึ่ง
นะครับก็เสร็จเรียบร้อย
จะได้ครบสี่
ครบแล้วสามรอบแล้วนะครับผม
แล้วนะครับ
อ๋อสามรอบเนาะ
อะนี่นะคะเขาเข้าบ้านเลยนะคะ
อ่าเข้าบ้านนะฮะตอนนี้นะฮะ
อ่าเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
เข้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับผมเข้าบ้านใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
นี่นะคะ
นะลงกันแล้วครับ
อ่าพิธีตอนเย็นก็อาจจะสั้นกว่าตอนเช้านะครับผมเพราะว่าตอนเช้าก็จริง ๆ แล้วก็ทำไปครบแล้วนะฮะผิดแค่การเดินเวียนนะ
เอาเสือก็เอาเสือเข้า เสือเข้าไปกราบเอาสามครั้งเอากราบสามครั้งอะก็มาคุยง่ายพอเสียเลย
อืมเนื้อโมมให้
อืม
ก็ผู้อาวุโสก็มียายสมรเนาะอายุหกสิบสามเนาะตอนนี้ฮะก็ให้เกียรติ
อะ
ก็ยายสมรผู้อาวุโสสูงสุดตอนนี้
แก ใช่ครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
เฟื่องบุญชู
อ่าเฟื่องบุญชูนะพี่เฟื่องก็ผู้อาวุโสรองลงมา
รองผู้
ครับผม
ค่ะ
โซ
เมื่อเช้าก็อย่า
นะ
รองนะคะ
อ่าป้าคำสาย
อ๋อ
ก็เราก็ให้ผู้อาวุโสครับอายุมากๆนะครับ
อ่าลุกไหวไหม
จะลุกไม่ไหวแล้ว
เวียนหัวว่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่อีกรอบ
ใหญ่แห้งแล้วนะคนเจ้าลงเรียกไหนก็เสือ
อ่าเสือเข้าไป
รอบรอบแก้ไขนะเป็นรอบแก้ไข
พาไป มาลงเตี้ยลง
อันนี้เป็นรอบ
เพราะเมื่อเช้า
สเน่เอา
แก้ไขเนาะ
เดิน
สนก
เป็นรอบ
วนผิดทาง
สุขสบายเจ
แก้ไขนะครับ
เนาะนะฮะ
ละอเนอะเอาเมียนโชคเมียน
ผม
อ่าไม่เป็นไรครับเรา
เลียบ
เสือ
ก็
แล้วก็
นั่งลง
พูดกันสนุกสนานเนาะแต่ว่าก็เราก็ยังยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี
คนเจ้ามานกสมเบกនៅ សុំ ក៏ឲ្យមក កប៉ាល់ កូនចៅមក ជ្រួល កូនចៅ
ที่สืบต่อกันมานะครับ
នៅស្នប់ សុខសប្បាយជាល្អ
ตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ตายายบ้านกกอกบ้านกกตูมทั้งหลายก็
นะครับก็ เราไปอยู่ที่ใหม่อยู่ที่ไหนก็จะ
แล้วก็พระแม่ธรณีในสวนยางนี้ก็ช่วย
มีพิธีนะ
คุ้มครองปกปักรักษา
ขอขมานะครับ บอกกล่าวนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพิธีการขึ้นบ้านใหม่ของเสือพาไป
เสือพาไปลูกหลานทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้อยู่ ร่มเย็นเป็นสุขนะ
นะครับ
สาธุสาธุนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของพี่เสือพาไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เป็นเจ้าบ้านนะครับ
ภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับการขึ้นบ้านใหม่ของพี่เสือ
ข้าพเจ้านายธนพลดวงศรีได้มาอาศัยเดินบนอยู่ที่หมู่บ้านสวนยางห้วยเลบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารขอให้รายการเย็นเป็นสุขมีความสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนอนหลับได้
อีกหนึ่งรอบนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสาธุ
ยังไงก็ อยู่แล้วประสบความสำเร็จนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะอยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวยนะเสียนะ
คลิปนี้นะครับก็ อ่
อ่
ก็เยอะเหลือก็แบ่งมาพี่บ้างนะครับ
ขอให้อยู่แล้วก็รวยๆ อยู่ร่มเย็น
โอ้นี่
นาสตอรี่นะครับ
เป็นสุขเด้อ
หนัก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 นะฮะแบก
นะ
อ่ะอ่ะแบง
เดินเข้าบ้านแล้วเมื่อสักครู่นะครับผม
ล้นจนไปถึงห้องนู้นนะข้างๆอ่ะ
อ่า น้ำนะคะ
อะไรนะ
เงินอ่ะ
ระวังจะล้น
ไหลไปทางนู้นเหรอ เอ๊ะ ยังไงนะ
ถ้ามันเยอะก็ไหลทางนู้นอ่ะอยู่แล้วก็รวยแล้วก็อยู่ทางนู้นนะ
อ่านี่นะคะก็
เอ๊ะกี่นาทีแล้วครับ คลิปเราครับ
กลัวกลัวจะปลิวไปหาต้นฮักเอง
แปดนาทีแล้วค่ะ
อ้าวคุณได้แปดนาทีแล้วเหรอ อ่า โอเคเนาะคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนทุกช่องนะฮะ ขอบคุณ FC นะฮะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ให้การสนับสนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลำต่อนะลำลำอีก
ไม่มีรามแล้ว พอแล้วนะ
ลำลำสักหน่อยแล้วกันเนาะ
พอแล้วพี่นะนะ
เสือเสือพี่
เบาๆ
ดึก
ขอ
ครับ
เพลงเบา
ขอ ขอถามหน่อยนะคุณ
ครับ
นี่ความหมายของเครื่องไหว้บูชาขึ้นบ้านใหม่เรา
อ๋อ ก็ตามที่
ข้าวสาร
ใช่
ผู้ใหญ่แนะนำมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วคือพี่เสือยังไม่ได้ย้ายมาอยู่เป็นทางการ เพียงแต่ว่าพี่เสือเกิดวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยถือฤกษ์สะดวกวันนี้
ค่ะ
ๆอ่ะ
วันจันทร์เนาะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
เอาอะไรมาสมทบเขาหน่อย พี่โรเบิร์ต
อ่าในนี้ก็จะมีนะข้าวสารคือ
เอาอะไรมาสมทบเขาขอทางหน่อย
มันเป็นอาหารของนะคนเราเนาะนะฮะ
โอ้ใช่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  เขาทำอะไร
ค่ะ
ก็คือเอาข้าวสารมานะฮะนำเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มีพระนะครับ
อืม
มีพระนะฮะแล้วก็มีเหรียญเก้าเหรียญนะฮะ
อันนี้ก็ น้องล้านนะครับผมเพราะว่าแก
เหรียญเก้าเหรียญก็
อืม
ผมบาง
หมายถึงเก้าล้านนะครับ ให้มีโชค
นี่น้อง
อืม
มีเงินเข้ามานะครับ
ล้านนะ
แล้วก็ดอกไม้ก็เป็นให้สิ่งสวยงามเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมนะฮะ
ค่ะ
ก็ข้าวสารนี่ก็ให้เจริญบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์
ครับ ให้เจริญบริบูรณ์อ่าตามภาษา
เบลอเบลอนะเบลอ
น้ำ
ตาม
จ้า
เบลอ
วัฒนธรรมบ้านพี่เสือเนาะแบบเขมรเขาก็จะแนะนำแบบนี้นะฮะ
จ้า ใช่ น้ำน้ำก็ความหมายก็คือให้ร่มเย็น
น้ำก็
น้ำ
เป็นสุข
ร่มเย็น
น้ำ
มีแต่ความ
เป็นสุข
อืม
ร่มเย็นน่ะ มีแต่ความ
ครับ
มีดอกไม้ความสวยงามมี
ร่มเย็น ใช่
ครับ
มีกล้วย
ข้าวสารความ
ใช่กล้วยก็ได้
ด้วยจะได้
กล้วยก็ทำอะไรก็ง่าย
อะไรมาก็มา
ๆ
ค่ะมี
ง่ายๆ
ไม่มีอุปสรรค
เงิน
เงินทองไหลมาเทมา
เอ่อมีเงินเก้าล้าน
ครับ
ใช่นะคะ
จะมีกล้วยอะไร
ครับผม
อืม
ง่าย
ครับ
ค่ะ
เอาใหม่เสือรออีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ๆมีพระด้วยค่ะ
พี่พี่อยากรู้ไง
ตอนนี้ก็เข้ามาด้วยนะฮะ
อ้าวมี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 ไอ้เพื่อนบ้าน
นิกกี้เข้ามา
แจม
มาอยู่แล้วนะฮะ
แจม
อ้าว
อัน
ทุก
นิกกี้มาร่วมแจม
นี้จะมาอยู่ด้วยกันเหรอ
นิกกี้มา
เออ
แจม
โอ้
ต้อนรับด้วยนะฮะ
แจมทุกเรื่องเลยนิกกี้
อ่า
แขกไม่ได้รับ
ตอนนี้
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็
เชิญ แย่งซีน
อ่า
อย่าลืม
ตลอด
ตอนนี้ก็
โอ
ไม่อยาก
มานะฮะ
้ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่นะคะ
อยากอยากรู้อ่ะ
กดติดตามช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
อ่าทุกคนพี่เสือไม่เหงาแล้วนะฮะ มีคนมาขึ้นบ้านใหม่พร้อมมาอยู่ด้วยกันพร้อมนะฮะ
นิกกี้นิกกี้ก็
ก็
นิกกี้มา
มาอยู่เป็นเพื่อน
ตามก้น
อ่า
ตามก้นผมมานี่เอง
โอ้ยนิกกี้เอ
และคลิป้นี้นะครับ
ย
ก็ขอจบไว้
นี่นะคะ
อ่ะ
แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอาใหม่
สวัสดี
ก็ขอ
เอาใหม่
FC ทั่วโลกหน่อย
จบ
FC นิกกี้นู่นนู่นนู่นไปทางนู้นนู่นนู่น
แสนรู้จริงๆนิกกี้นี่
ขออนุญาต
นู่นนู่น
นิกกี้
ลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ
มันตามก้นพี่มานี่แหละ
นอนนี่แหละ
ก็แสนรู้จริงๆเลยเนาะ
เออ มันตาม
คืนนี้นอนนี่
ยัง
ครบ
ก้นมา
ไม่นอนมาเอาเลิกเอาชัย
ยังแปดนาที
ครบแล้ว
เฉย
ครบแล้วบอก